สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MelcureChannel นะครับผมนะฮะวันนี้ก็เปลี่ยนสถานที่นะครับผมวันนี้จะมาเปิดแพ็ค กันอีกเช่นเคยแต่ว่าคนละสถานที่นะฮะตอนนี้ผมย้ายกลับมาอยู่บ้านนะครับผม โอเครู้คร่าวๆแค่นั้นแล้วกันเนาะมา <laughs> ตัวทั้งหมดที่ผสมก็จะมีประมาณกี่ตัววะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14ตัว นะครับผมนะ14ตัวแล้วก็เปิดแพ็คอีก 1,000 รูบี้นะฮะ เสียงอาจจะเบาหรือว่าเสียงอาจจะ ติดอะไรก็ตามแต่นะฮะ ช่างมันนะฮะ อย่าไปใส่ใจเรื่องนั้นครับผม เรามาอยู่กับปัจจุบันดีกว่านะฮะ4อะไรวะ 1,000 รูบี้ก็คือ4แพ็ค มันต้องมาแล้วล่ะ แต่ก่อนจะไปเปิดนะฮะ เลดไคนะครับผม ไม่เป็นไรนะฮะเหลือ24 นาที ใครมา ไคล์ก็เอานะ <laughs> โอเคจังหวะนี้ไคล์กูก็เอานะครับผม แพ็คแรก มอนแมน ขอร้องออกมาเถอะ นะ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 กี่ใบ3 ใบ โอเค ขอละวะอย่าเจ๊งเลยรอบเนี้ย ใบแรกยาง ใบที่สอง เดี๋ยวเซียนนะฮะใบที่สามเอลลิน โอ้ยแพ็คแรกก็เกลือแล้วครับผม ไปแพ็คที่สองครับผม โอเค ได้ดิ มันก็ต้องมาแหละนะผมว่ามันต้องมาสักตัวนะฮะ อาจจะไม่ใช่ตัวนี้ไงนะกูฟี่นะฮะ เฮ้ย จูล่องนะฮะ โอ้ยต้องไงดีวะ แสงไม่มาครับผม โซอีนะฮะ ไปแพ็คที่3ครับ จะได้กล่องเอสแล้วครับผม จังหวะนี้ เฮ้ย3 ใบอีกแล้วเหรอ รัวๆแม่งเลยนะฮะ ลูก2 ตัว โอเค เดี๋ยวเราขอออกแป๊บนึงฮะ แพ็คสุดท้ายนะครับผม คลิปนี้บอกก่อนเลยว่าอาจจะไม่สนุกเท่าไหร่นะเพราะว่าจะมาลองเทสเฉยๆว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ได้กล่องโคเอระดับ S นะฮะโอ้ ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ ก่อนจากกันไงนะก่อนจากแพ็คนะฮะ เปิดขยะก่อน ไปได้นะ หลบหลบหลบ หลบหลบหลบเอ้ยกดไม่ติดกดไม่ติด เย้ เย้ โฮกิน ได้ มันต้องมาแล้วแหละเฮ้ยเหี้ย หลุงลี นะฮะ โอ้ย เอาไหนก่อนเดี๋ยวเนี่ยนี้ก่อนแล้วกัน อะไรวะ แม่งถ้าโฮกินอีกตัวนี้ แพ้ได้ดิมันเหลือผสมอยู่ นะฮะได้แล้วก็ได้กล่อง S แล้วด้วยโอเค ได้ดิ เดี๋ยวมาเปิดตอนสุดท้ายนะครับผม มา โอ้ยไม่ได้เหี้ยไม่โทษครับหยาบหยาบหยาบใช่ไหม <laughs> เอ๊ะมาผสมกันดีกว่า
Do not disturb His Majesty.
ไปเลย กูไม่สนพลาดแล้วมา ตัวแรก ขออะไรวะ พื้นฟ้าฟ้าพื้นฟ้าฟ้า
We wait for the day to come.
อสุรา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
Do not disturb His Majesty.
ขอพื้นฟ้าฟ้าก็พอนะฮะ ถ้าไม่ซ้ำก็จะดีมาก ยัง สองคู่แล้วครับผม คู่ที่สาม โอ้ยแมน วันโอเยอะวะ ขอตัวนี้จิ๊กซอว์ได้ไหมเนี่ยไม่ เริ่มหัวร้อนละแม่งเอ้ย
Well then, let's go on an adventure.
<laughs> ตัวเหมือนกันไม่มีอีก แม่ง <laughs> โอ้ยพื้นฟ้าฟ้า เอ๊ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นะฮะได้อยู่ไปเจียว ได้ จิ๊กซอว์ใช่ป่าวะ โอเคได้ครบละ ต่อไปก็ขอเจ๊กนะฮะตามนี้เลยตัวที่ยังไม่ได้ ขอตามนี้เลยนะฮะ ไม่ขออะไรมาก พูดที่อะไรวะเนี่ย ไม่สี่ก็ห้านะฮะ อะไรมันขึ้นวะ เฮ้ย ตัวต่อไป พื้นฟ้าตัวจิ๊กซอว์ก็ได้
I'll take you all!
ล่ม อีกแล้วโอ้ย อะไรวะ เดือดเดือดแม่งเดือดมาผมจะเอาจนกว่าจะได้อะ <laughs> อย่าทำหน้ากระติดพื้นฟ้า ซาร่าเว้ย เอาพื้นฟ้าไม่ใช่ซาร่าฮัลโหล เดี๋ยวลองเงียบดิ ลองเงียบให้
Rest in peace.
Come, stay behind me.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่ง โอ้ย ขอสักตัวเหอะวะไอ้เหี้ยเจ๊งมาหลายทีเนี่ยฮัลโหล ขอตัวเดียวขอตัวเดียว นะขอตัวเดียว ขอตัวเดียว ไม่ขออะไรมากละขอสักตัวพื้นฟ้าตัวเหี้ยอะไรก็ได้ พื้นฟ้าฟ้า เหลือสองคนสุดท้ายแล้วนะเว้ยเฮ้ย ขอร้องว่ะตัวเหี้ยอะไรก็ได้ พื้นฟ้าฟ้า ก่อน ใบก้อนชัดๆชัดเอ้ย เดือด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 
Every attack starts from one's mind.
เจ๊ง เศร้าอ่ะ เศร้าอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ยไหนดูดิกล่องเอสมีอะไรบ้างเนี่ย อุปกรณ์จักรพรรดิไม่เอา เอ้ยอุปกรณ์ของกษัตริย์ไม่เอา ใบเรียกเซเว่นไนท์ใบเรียกเหรอ ตีกระพรรดิอีก โอ้โห ขอใบเดียวเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรก็ได้เนี่ย ขอใบเดียวเลยนะ ขอใบเดียว อย่างอื่นไม่เอา โอ้ยมันขึ้นเลยนะ เอ๊ะ ไฮไลท์ของเรานะครับผม กล่องโคอี้ระดับ S กูขอละนะ อย่าทำไรกันเลย มันจะเจ๊งขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน อย่าทำไรกันเลยนะ ขอใบเดียว ขอตัวเดียว กระหาร อะไรอีกวะ มิโฮะ ไอ้ งอคง งอคง ภาพแป๊บ โอ้โห อะไรวะ โอเค <laughs> ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก็อาจจะดูไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อะไรนะฮะ เพราะว่า <laughs> ก็ต่อจากนี้ก็จะมีคลิปออกมาเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องนะครับผม ก็ฝาก channel อันนี้ไว้ด้วยนะครับผมนะ โอเค ก็ จะพยายามทำคลิปออกมา <laughs> กำลังใจกูหมดแล้วเนี่ย โอเค ก็ขอลาคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ถ้าจะให้ดีก็ชวนเพื่อนมากด Subscribe ด้วยนะ <laughs> โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก ก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ ได้ เดี๋ยวเจอกันหงอคง จัดไม่ให้เต็มชุดเลย